อืม
คราวนี้อะไรอีกอะแม่
อืม แกหมายความว่าอะไรเหรออืม
เมย์ก็ไม่อยากคิดไม่ดีหรอกนะแม่ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ทำแบบนี้
ทำแบบนี้ หมายความว่ายังไง
ตอนที่แม่เปิดบริษัทนำของเข้าจากต่างประเทศ แม่หนีภาษี โดนเรียกภาษีย้อนหลังตั้งหลายล้าน แล้วแม่ก็หนีออกจากบ้าน กว่าจะตามหาแม่เจอ เมย์ก็ลืมไปแล้วว่าเมย์โกรธแม่ แล้วตอนที่แม่เล่นแชร์ลูกโซ่จนโดนฟ้อง แม่ไปยืนเมาบนสะพานทำท่าจะกระโดด เมย์เป็นห่วงแม่มาก จนลืมโกรธแม่ไปเลย และคราวนี้กรีดข้อมือตัวเอง เป็นหนี้ใครเท่าไหร่อีกอะแม่
อืม แกคิดว่าฉันแกล้งฆ่าตัวตายเหรอ
หมอบอกว่าแผลไม่ลึก ทำแผลเสร็จก็กลับบ้านได้ นี่แม่ ถ้าคนมันจะฆ่าตัวตายอะ มันไม่กรีดแผลตื้นๆแบบนี้หรอก
นี่ นี่แกอยากฉันตายจริงๆใช่ไหม ต้องให้ฉันตายจริงๆใช่ไหมแกถึงจะเชื่อฉันอะฮะ ลูกทรพี
ถ้าคนมันอยากตายจริงๆนะแม่ มันไม่ไปกรีดแขนตัวเองกลางบ้านให้คนอื่นเห็นหรอก มันต้องล็อกห้องและผูกคอตายไปเลย
นางเม
แม่โวยวายใหญ่เลยอะเราเข้าไปดูพี่เมย์หน่อยไหมคะ
นี่เรน ไม่ต้อง
แกคิดว่าฉันกรีดข้อมือเนี่ยฉันตอแหลใช่ไหม ได้ ฉันจะทำให้แกดูฉันจะฆ่าตัวตายต่อหน้าแกให้ดูไปดู
เอาสิแม่ แสดงต่อเลย เมย์รอดูอยู่
แกคิดว่าฉันแสดงเหรอ ได้ แหกตาดูนะ
เอ้า เปลี่ยนใจแล้วเหรอแม่
ฉันไม่ได้เปลี่ยนใจ แต่ฉันพอรู้ ว่าแค่ตรงแขนนะแกคงไม่เชื่อหรอก ว่าฉันอยากฆ่าตัวตายจริงๆ เพราะมันไกลหัวใจ ถ้าฉันอยากจะตาย นี่ ตรงนี้ต่างหาก
เอาเลยแม่ ถ้าแม่อยากทำ แม่ก็ทำเลย
<laughs> แกท้าฉันใช่ไหม แกไม่มีความรู้สึกเลยเหรอ แกรู้มา ฉันดิ้นรนหาเงินทุกวิถีทาง เพื่อมาช่วยแกล่ะ
เอาอีกละ กลับมาที่เหตุผลเดิมๆอีกละ
ฉันรู้ว่าฉันเป็นแม่ที่เลว หมายังเลี้ยงลูกได้ดีกว่าฉัน แต่ฉันมันฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันเป็นคนไม่มีความรู้ไม่เหมือนแม่คนอื่นเขา ฉันมันเป็นแค่ผู้หญิงทำงานรับจ้างร้องเพลง ชีวิตฉันอะมันเฮงซวย อยู่ที่ไหนก็ซวยไปหมด ฉันแต่งงานกับพ่อแก พ่อแกก็มาตาย
นี่แม่ แม่ไม่ต้องมาพูดถึงพ่อเลยนะ โอ้ยแม่หยุดร้องเถอะ ติดหนี้ใครก็บอกมา
แม่ยืมเงินท่านพจน์ มาสิบล้านอ่ะ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เขารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม